หลังจากที่เราเปิดรับสมัครคอร์สใหญ่ไปนะเรามีการเขียนไว้อยู่ข้อหนึ่งบอกว่าผู้ที่จะสมัครเนี่ยควรที่จะมีเงินทุนพอสมควร ในการที่จะเรียนคอร์สนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ผมก็วงเล็บไว้ว่าประมาณสักขอ portfolio สักประมาณ1ล้านบาทขึ้นไป มีหลายคนสงสัยนะ ว่าตอนเรียนเนี่ยเราจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรไม่ได้ทำนะฮะตอบข้อที่1ก่อนเราไม่ทำนะเงินคุณเรื่องของคุณนะครับมีให้เทรดตาม copy trade ไหมไม่มีนะครับเราสอนเรากรุณาไปคิดเอาเอง เพียงแต่ว่า มันเป็น guideline เนาะเป็น guideline เฉยๆว่าถ้าอยากจะใช้ประโยชน์จากความรู้ที่เรียนให้มันคุ้มค่าเร็วที่สุดแล้วก็ได้ประโยชน์ที่สุดเนี่ย การจะลงทุนมันจำเป็นต้องมีเงินทุน นะครับซึ่งแน่นอนว่า เราก็จะเจอคำถามว่าอ่ะแล้วถ้าไม่มีล่ะ นะฮะ ล่าสุดเพิ่งมีคนเดินมาถามผมว่าเนี่ยเพิ่งเริ่มทำงานได้ไม่นานนะฮะเงินเก็บยังอยู่หลักหมื่นอยู่ เรียนได้ไหมนะฮะเก็บเงินพอที่จะจ่ายค่าคอร์สแล้วเรียนได้ไหมนะครับซึ่ง อันนี้ส่วนตัวผมก็ต้องบอกว่าส่วนตัวเนาะนะฮะคือถ้าเงินเก็บยังอยู่หลักหมื่นคอร์สมันหลายหมื่นอยู่นะ คือคุณจะลงทุนเรียนรู้หาความรู้ด้วยทรัพย์สินทั้งหมดที่คุณมีเลยเนี่ยนะฮะมันก็ต้องคิดดีๆว่ามันคุ้มหรือเปล่าถูกป่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นที่มาหนึ่งแหละของการตั้ง target ว่าให้พอร์ตต้องใหญ่พอสมควรเพื่อที่ว่าอย่างน้อยเนี่ยค่าเรียนคอร์สเนี่ยมันจะได้เป็นแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของ wealth ที่เราพร้อมที่จะลงทุนนะฮะแล้วโอกาสที่เราจะสามารถทำกำไรแล้วได้ return มากกว่าค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปตรงนี้เนี่ยมันก็จะสูงพอสมควรโดยที่ไม่เครียดมากโดยที่สามารถทำได้ง่ายๆนะฮะคุณลุงมีความเห็นยังไงบ้างฮะเรื่องนี้
ก็ วันนี้ดูใน Facebook นะของป๊อกอะนะ เขามีปัญหาอย่างเงี้ยก็บอกมีคนมาถามเขาเขากำลังเปิดคอร์สอยู่ใช่ไหมรู้สึกอะไรสักอย่าง
อือฮึ
ก็มีคนมาถามว่า มีเงินทั้งหมดอยู่ 13,000จะขอเรียนฟรี นะแล้วก็จะใช้เงิน 13,000 ลงทุนเนี่ยไหวไหม เพราะเขาบอกไม่ไหว <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหวทั้งสองเรื่องอะ
อือฮึ
เรื่องเรียนฟรีเขาไม่ไหว แล้วก็ คนที่มาหาถึงหน้าห้องที่เขาสอนอยู่เนี่ยนะก็ไม่ไหวเขาไม่ไหวทำไมก็ไม่ไหว ก็ รู้สึกจะเสียไมตรีหรือมีอารมณ์กันพอสมควรเท่าที่อ่านนะนี่หน่อย แต่ว่ามันก็เป็นความจริงอ่ะมันไม่พอมันก็ไม่พอ คนเรานี่ไม่ใช่ว่าทุกคนนะครับจะมาเรียนลงทุนได้จะมามีความรู้ลงทุนได้ หรือจะไปเรียน วิชาหมอได้หรือจะไปเรียนวิชา engineer ได้ เราเห็นข่าวมาว่ามาวันเนี้ยเมื่อวานเนี่ย พ่อเนี่ยลูกสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ พ่อไม่มีเงินส่งเข้าพ่อฆ่าตัวตาย มันเป็นอย่างนั้นนะฮะ มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเรียนได้โลกนี่มันโหดร้ายนะครับ
อือฮึ
มันไม่มีเมตตาปราณีเลยมันโหดร้าย ถ้าเราไม่ได้ทำบุญมาก่อนแต่ปางก่อน มันมีเงินไม่พอเนี่ยยังไงมันก็ไม่ได้ไม่ไหว คราวนี้ถ้าถามว่า ทางด้านมนุษยธรรมถ้าติดต่อจริงๆพูดคุยจริงๆอะไรจริงๆมาขอเรียนฟรีอะไรเนี่ยเราอาจจะพิจารณาได้แต่ก็ไม่อยากพิจารณาเพราะอะไรเพราะเวลาคุณเป็นมีกรรมขนาดนั้นเนี่ยนะ คุณเข้ามาเรียนเนี่ยเงินที่คุณมีอยู่นิดหน่อยอาจจะหลักพัน อาจจะหมดเลยก็ได้ โลกมันโหดร้ายนะครับมันโหดร้ายยากมาก ก็แนะนำว่าก็หาทางเรียนจากคอร์สฟรี นะแล้วก็ค่อยๆสะสมความรู้ไป สักปีสองปีดีไหม เราลองพิจารณาดูอีกทีหนึ่ง นะครับแต่ว่า เป็นกำลังใจให้ไม่ได้จริงๆเรื่องนี้ เรื่องความโหดร้ายของโลกเนี่ย มันเป็นจริงๆไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะ ทางที่เราอย่างที่ดีที่สุดเท่าที่เราช่วยได้ก็คือว่าเตือนสติว่า อย่าเพิ่งเข้ามาเลย นะมันไม่ง่ายหรอก แม้กระทั่งคนมีเงินนะครับถ้าสนิทกัน หรือเป็นญาติกันจะเข้ามาเนี่ยลุงก็แนะนำตรงๆเลยว่าอย่าเข้ามาเลย มันไม่ง่ายหรอกนะ ไม่ง่ายให้เก่งให้ยังไงก็ตามเข้ามาปีแรกเสียเงินเท่านั้นน่ะ ใจเย็นๆใจเย็นๆนะฮะ ก็แนะนำได้แค่นี้แหละครับมันช่วยอะไรไม่ได้จริงๆสงสารนะแต่ว่าโลกมันเป็นอย่างเงี้ย
อือฮึ ผมว่ามันมีความคิดอยู่ไงคือคนสมัยเนี้ยเขาก็จะพูดกันว่า เราต้องลงทุนนะฮะเราต้องลงทุนเพื่อที่จะอยู่รอดเราต้องลงทุนเพื่อที่จะรวย ถ้าคุณไม่ลงทุนคุณไม่มีวันรวยถ้าคุณไม่ลงทุนคุณไม่มีวันที่จะเอาตัวรอดได้ในโลกปัจจุบันนะฮะเพราะว่าทุนนิยมมันเร็วเหลือเกินนะถ้าคุณเก็บเงินไว้เฉยๆเนี่ยมันก็จะ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ซึ่งจริงๆอันนี้มัน ก็มันผิดแล้วกันแต่ว่า นะฮะค่านิยมอันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผลักดันให้มองว่าหลายคนก็มองว่าทางออกในชีวิตตอนนี้ก็คือการจะหันเข้าหาตลาดของการลงทุน นะครับ ซึ่งอย่างที่คุณพ่อบอกเมื่อกี้น่าสนใจมากเลยคือ แม้กระทั่งคนที่มีเงินน่ะมาบอกว่าเฮ้ยอยากเรียนลงทุนน่ะคำตอบแรกที่มักจะบอกซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคืออย่าเลย นะบางทีเราเจอญาติเจอคนรู้จักใช่ไหมมาแบบเอ้ยสอนให้หน่อยลงทุนนะฮะนะทำยังไงนะอยากจะได้แบบว่าให้เงินมันทำงานได้แบบที่เขาพูดกันคำตอบสั้นที่สุดคืออย่าเลย นะ ถ้าอยากจริงๆเรามีคอร์สอันนี้มีให้นะครับมีให้เก็บตังค์ด้วยจริงๆการเก็บตังค์มันเป็นวิธีการคัดนะ ก็คือเราบอกว่าอย่าเลยนี่แหละนะฮะแต่ว่าถ้าจะเอาจริงๆอ่ะ ตรงนี้แหละนะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ว่าจะทั้ง cover cost ด้วยทั้งอะไรด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเป็นส่วนที่คัดความตั้งใจจริงละมาส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตลาดทุนมัน มันไม่ได้เป็นสถานที่ทำเงินเนาะ สถิติทั่วไปของตลาดทุนนะฮะที่เราพบเจอกันคือคน 95 90 99% ในตลาดทุนไม่ว่าจะในตลาดหุ้นตลาดฟิวเจอร์ นะฮะตลาด NFT พระเครื่อง ใช่ไหมทุกอย่างที่มันเป็นตลาดของการลงทุนน่ะคนส่วนใหญ่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ขาดทุน นั่นคือสถิติที่มันเป็นอยู่ตอนนี้นะฮะแม้กระทั่งในตลาดพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ หรือแม้กระทั่งตลาดที่เป็นกองทุนรวมพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐซึ่งถ้าเราไปดูอดีตย้อนหลังดู performance ของมันก็คือว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่ถ้าคุณถือให้ยาวพอยังไงคุณก็กำไรกำไรมากกำไรน้อยมากกว่าเงินเฟ้อน้อยกว่าเงินเฟ้ออีกเรื่องนึงแต่ยังไงก็ต้องกำไร แต่สถิติก็ยังบอกว่าคนส่วนใหญ่เกิน 90% ขาดทุน นะฮะเพราะฉะนั้นเตือนตรงนี้ก่อนว่าเฮ้ยตลาดอ่ะมันไม่ใช่ที่ที่แบบเดินเข้ามาแล้วคุณจะได้กำไร คืออย่างน้อยเนี่ยนะฮะ9ใน10คนที่เดินเข้ามาจะพบกับความขาดทุน ปัญหาคือเราทุกคนที่เดินเข้ามาเราคิดว่าเราเป็นคนที่ถูกเลือกเราจะเป็นคนที่1เป็น1ใน10นั้นที่จะมีโอกาสทำกำไรได้ก็ต้องย้อนกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองว่าอะไรที่จะทำให้คนเป็น1นั้นนะฮะอะไรที่จะทำให้คุณเป็นส่วนของ9คน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นที่พูดเนี่ยไม่ได้จะแบบว่า discourage ว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่จะชี้เห็นว่านี่คือธรรมชาติของตลาด นะครับ ตลาดมันค่อนข้างโหดร้ายพอสมควร แล้วคราวนี้เนี่ยคำถามต่อมาก็คือว่าอ่ะแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะนะฮะมันจะมีหนทางไหมมันจะมีหนทางที่คนแบบเบี้ยน้อยหอยน้อยทำงานสามารถเก็บเงินได้นิดนึงมีหนทางที่เขาจะมีความหวังในชีวิตแล้วสามารถที่จะร่ำรวยได้ไหม
มีครับมีแต่ต้องใช้ความอดทนมากเลย พยายามศึกษาเท่าที่ทำได้อย่าเพิ่งลงทุนพยายามศึกษาเท่าที่ทำได้นะครับ แล้วก็ พอเริ่มรู้เรื่องเริ่มมีความรู้แล้วเนี่ย ก็ทดลองเทรดแบบ paper trade โอเค paper trade เนี่ยทางด้าน mindset มันใช้ไม่ได้หรอกนะฮะแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย ได้เห็นว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ถ้ามีผู้รู้คอยเตือนคอยบอกว่าแต่ความ
อือฮึ
ในโลกแห่งความเป็นจริงไม่ใช่อย่างนี้นะ มันจะยากกว่านี้อีกเยอะแต่อย่างน้อยก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แล้วก็หลังจากนั้นก็ลองเข้ามา ในการเทรดจริงๆ แต่มีคนมีความรู้และหวังดีคอยประคองให้ วิธีประคองที่ดีที่สุดคือว่า มีเงินเท่าไหร่ เอาลงมาน้อยๆนะ ให้ความจริงกับเขาไปเลยว่าทุกคนนะไม่มีข้อยกเว้นปีแรกขาดทุนแน่ไม่มีข้อยกเว้นเหรอเพราะฉะนั้นปีแรกน้อยๆได้ไหมน้อยที่สุดเลยนะอย่างเงี้ยค่อยเข้ามาพอปีที่สองเนี่ยมันเริ่มเห็นนะเริ่มรู้เรื่องละนะเราก็พอจะอธิบายได้ว่าการทำกำไรเนี่ยมันเป็น percentage ของเงินลงทุน คนก็ลงทุนตั้งบริษัทกันเนี่ย แสนล้าน นะเขาต้องการกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ 10% อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีหรอกครับธุรกิจอะไรโอ้โหบริษัทใหญ่โตต้องการกำไร 100% มันไม่มีหรอกก็ต้องค่อยๆอธิบายเข้าใจ พอเริ่มเข้าใจแล้วทีนี้ก็เริ่มเอาจริง เพราะฉะนั้นถ้าคนเริ่มเอาจริงเนี่ยเข้าใจว่าเฮ้ย กำไรเป็น percentage แล้วก็ สัก10ปีแรกเนี่ยเอาสัก 10% 20% อย่างเก่งแค่นั้นก็พอ มันก็เริ่มไปสู่ชีวิตจริงได้แล้วคืออะไรไปล้มความคิดซึ่งผิดสาหัสเลยคือ trading for a living เนี่ย ผิดสาหัสเลยเป็นไปไม่ได้เลย ก็จะเอายังไงล่ะจะเอา trading for a living เอายังไงเอาว่าได้กำไรเดือนละแสนผมอยู่ได้แล้ว แล้วแสนหนึ่งลงทุนเท่าไหร่ ลงทุนล้านหนึ่ง เดือนละแสนแปลว่า 10% ปีหนึ่ง 120% มันไม่มีในโลกที่มันไม่มีนะอันเนี้ยมันต้องพูดต้องทำให้เข้าใจได้ตั้งแต่แรกนะเพราะฉะนั้นถ้าเอาเดือนมีเงินล้านหนึ่งก็ต้องได้เดือนหนึ่งอย่างเก่งก็เดือนละหมื่น ล้มไม่มีการทบต้นนะ ต้องสอนอีกว่าทบต้นคืออะไรถ้าไม่ทบต้นการลงทุนไม่มีวันที่จะ กำไรเป็นกอบเป็นกำต่อไปได้ มันยากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นถ้าคนคนนั้นเนี่ย ยอม นะที่จะเรียนวิธีนี้เราใช้เวลานานๆ แล้วตอนลงทุนได้เงินจริงเนี่ยเอาน้อยๆ 10% ของเงินที่มีที่เก็บเนี่ยถ้าอย่างนี้พอมีทางแต่ต้องอดทนนะอย่างน้อยขอสัก
อือฮึ
2-3 ปี นะแล้วพอเริ่มมีเงินเริ่มเก็บเงินได้แล้วเนี่ยอย่างน้อยมาเรียนคอร์สใหญ่สักครั้งหนึ่ง ให้ได้พื้นความรู้ basic เกี่ยวกับการลงทุนเอาไว้ตรงนี้สำคัญมาก จะได้ไม่หวังอะไรเกินนี้ นะ limit ไว้แค่นี้ก่อน โดยสรุปแล้วก็คือว่ามองสถานการณ์ปัจจุบันมนุษย์ปัจจุบันเป็นอย่างนี้แล้วดูแล้วก็มองไม่เห็นทาง แต่มนุษย์ก็จะลงทุนอยู่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่าพยายามชักจูงให้ลงน้อยๆเพราะเขาขาดทุนแน่ แล้วบางคนนะเป็นบางคนเท่านั้นนะหลังจากขาดทุนสักปี2ปีเนี่ยเขาได้คิด ส่วนใหญ่ไม่ได้คิดแล้วก็ว่าโทษนู่นโทษนี่ไปเรื่อยๆนะแล้วก็เลิกออกไปโดยไม่ได้อะไรเลยก็อย่างนี้แหละครับมันเป็นจริงๆเนี่ยเป็น mindset ทั้งนั้นเลยเห็นไหม คนลงทุนจะมาดูกันว่าโอ้จะใช้ระบบอะไรดีจะอยู่ดีลุงไม่พูดถึงเลยเห็นไหมมันเป็น
อือฮึ
mindset ทั้งนั้นสำคัญที่สุด นะ ระบบอะไรดีไปพูดมันเลย มาเรียนถ้ามีโอกาสมาเรียนจะรู้ได้ว่าระบบอะไรก็ไม่เกี่ยวนั้นน่ะ มันขึ้นกับ mindset 101% นะ ก็เราได้เตือนแค่นี้แหละครับ นะ
อือฮึ
สงสารแต่ได้แค่นี้แหละ
ก็ผมก็เพิ่งคุยกับคนที่แบบทุนน้อยๆนะฮะเขาก็ถามว่าแบบ เราจะเริ่มเก็บประสบการณ์ได้ไหมนะฮะเอาพอร์ตเล็กๆเนี่ยขอเล็กๆเลยนะมีเงินเก็บหลักหมื่นตอนนี้นะก็เอาเงินเก็บทั้งหมดเนี่ยไปเปิดพอร์ตเล็กๆเพื่อเก็บประสบการณ์ นะก็อย่างที่คุณพ่อบอกเมื่อกี้คือถ้าเงินเก็บคุณหลักหมื่นแล้วคุณเปิดพอร์ตหลักหมื่น เวลาที่พอร์ตมันเหลือศูนย์นั่นคุณสูญเสียเงินเก็บทั้งหมดของคุณ เมื่อกี้เราบอกว่าผลกำไรเป็น percentage ของเงินทุนใช่ไหมฮะความรู้สึก ไม่ว่าผลขาดทุนเองด้วยก็ตามความรู้สึกที่เราเกิดโลภหลงกิเลสทั้งหลายเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ของเงินทุนด้วยเช่นเดียวกัน มันไม่สำคัญหรอกว่าพอร์ตคุณใหญ่ขนาดไหนคือถ้าพอร์ตคุณหลักพันแล้วคุณลงทุนหลักพันนะฮะ ตลาดมันเหวี่ยง 1% 2% คุณก็ทนไม่ได้ละ นิดเดียวก็ทนไม่ได้ละนะฮะในที่สุดเนี่ยระบบวินัยอะไรต่ออะไรเรียนมาวิชาจะ เวอร์วังอลังการขนาดไหนสุดท้ายมันทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนที่ เป็นเรียกว่าเป็นแนวทางที่มันง่ายที่สุดแล้วกันนะครับในการที่จะทำให้เป็นประตูไปสู่การที่เราจะมี mindset ที่มันแน่วแน่และมั่นคงได้เนี่ยนะส่วนหนึ่งก็คือการ ให้เงินที่เรานำมาใช้ในการลงทุนในการเทรดในการทำกิจกรรมเพื่อหาเงินจากตลาดเนี่ย มันเป็นส่วนน้อยของเงินออมเป็นส่วนน้อยของเงินเก็บ นะฮะอันนี้ช่วยเยอะอันนี้ช่วยเยอะนะฮะเมื่อกี้
มันมีการลงทุนอันเดียวที่เป็นไปได้นะตามจริงนะ
เนี่ย
โบราณเขาก็ทำกันนะคือลงทุนในทองคำ อันเดียวแหละ
อืม
นะเมื่อสมัยก่อนเนี่ยอย่าง สมัยก่อนเนี่ยพวก คนรับใช้ในบ้านอะไรต่างๆนานาปีใหม่ก็ให้ทอง นะ
อืมอืม
สลึงหนึ่ง อะไรสลึงหนึ่ง50 ตังค์อะไรเมื่อก่อนไม่กี่ตังค์เนี่ยบาทหนึ่งมันเป็นเงินร้อยเท่านั้นเองนะ
อืม
แล้วพวกนี้ในที่สุดเขาก็ใส่ทองเอาไว้อวดกันเองในกลุ่มพวกเขาและเป็น saving ของเขาด้วย ถึงเวลาจะต้องการใช้เงินก็ขายทองพอได้เงินมาใหม่ก็ซื้อทองเก็บมาใหม่ แล้วมันดียังไงคือว่าเขาไม่รู้ตัวหรอกแต่ทองเนี่ยทองคำเนี่ยมัน appreciate ขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดเนี่ย เขามีทองคำเป็นบาท คือเริ่มต้นเนี่ยถ้าจะเริ่มต้นนะเป็นทองคำเอาไว้เพราะอย่างน้อยถ้าเราถือ
อืม คือไม่ใช่ว่าทองคำที่มีอยู่งอกขึ้นมาเป็นบาทแต่หมายถึงว่าด้วยความที่มัน appreciate เรื่อยๆแล้วเขาค่อยๆเติมไปทีละนิดจนในที่สุดเขาก็สามารถมีครบบาท
ใช่ใช่
อะฮะ
เออเออพอเป็นไปได้ฮะพอเป็นไปได้ทองคำแต่อันอื่นมองไม่เห็นทางเลย ยิ่ง bitcoin นี่เลิกคิดเลย ยากเกินไป สำหรับมือใหม่ไม่รู้เรื่องเลยนี่ยากเกินไปนะแต่ที่เห็นเนี่ยมีทองคำอย่างเดียวที่พอจะเป็นไปได้ แล้วพอเริ่มมีกำไรเพราะทองมันขึ้นเองไม่ได้ทำอะไรละที่ใส่ข้อมือขึ้นเองค่อยบอกให้ว่าเห็นไหมมันขึ้นอย่างนี้มันลงอย่างนี้อะไรอย่างนี้ค่อยๆเข้ามาได้
อือฮึ
เพราะในทองคำเนี่ยมันปลอดภัยกว่าที่อื่นระยะยาวนะปลอดภัยกว่าที่อื่น
อือฮึ
แต่โดยสรุปก็คือว่าแนะนำก็จะบอกอย่าเพิ่งเข้ามาเลย นะศึกษาอีกสักปีสองปีก่อน
อืม